สวัสดีค่ะ สวัสดีเย็นวันศุกร์นะคะ วันนี้นะคะกี้จะมารีวิว ทางเข้าวัดหนองบัวรองนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ ปกติเมื่อก่อนจะเป็นเซเว่นนะคะ ตอนนี้ทุบออกแล้วก็ขยายเซเว่นให้ใหญ่ขึ้นนะคะ จะตั้งใหม่บริเวณนี้นะคะ อีกไม่นานก็คงเปิดใช้บริการนะคะ อันนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ส่วนแปลง สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของเราก็เข้าไปในซอยนี้นะคะ ซอยวัดหนองบัวรองประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ นายทุนท่านใดยังสนใจอยู่ นัดลงพื้นที่ได้นะคะ เจ้าของใจดีมากค่ะ ถ้าสนใจราคาคุยกันได้นะคะ อ่าเดี๋ยวพาเดินชมนะคะ ขณะนี้ที่เมืองโคราชนะคะ ตอนนี้กี้เดินอยู่ในถนนจอมสุรางนะคะ อ่ะเซเว่นจะอยู่บริเวณนี้นะคะ จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ ของกินสะดวกสบายนะคะที่นี่ค่ะ เดี๋ยวกี้พาเดินนะคะ วันนี้นะคะจะไปส่งพัสดุค่ะ ใครที่เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ มาอยู่แถวนี้นะสะดวกสบายมากๆค่ะ ที่ดินแปลง สี่เจ็ดหนึ่ง ของเรานะคะ ห่างจากสี่แยกไฟแดงตรงนี้นะคะ ไปถึง อนุสาวรีย์ย่าโมประมาณ เก้าร้อย เมตรนะคะ สามารถเดินไปถึงได้ค่ะ รีวิวแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้มาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ